อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หนูชื่อเด็กหญิงฟารีดาบรรจง บทความดีๆ รอมฎอนวันนี้ รอมฎอนเป็นเดือนที่เก้าของเดือนอาหรับทั้งหมด สิบสอง เดือน แต่เดือนนี้มีความแตกต่างจากเดือนอื่น คือพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดเดือนนี้ให้เป็นเดือนแห่งการประกอบอิบาดะห์ อิบาดะห์ประการสำคัญที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดให้มีการปฏิบัติในเดือนนี้คือ การถือศีลอด หลังจากที่มุสลิมได้รับประทานอาหารและได้ดื่มเครื่องดื่มอย่างอิ่มหนำสำราญ เป็นเวลา สิบเอ็ด เดือน เพื่อให้มุสลิมได้รู้จักจำกัดควบคุมตัวเองในการรับประทานอาหาร ไม่ให้เกินขนาดตามความต้องการของปาก เพื่อให้กระเพาะได้มีโอกาสพักหลังจากการทำงานหนักมาตลอดปี ให้เขาได้ลิ้มรสความหิวโหย เพื่อจะได้พิเคราะห์ดูสภาพของคนยากจนขัดสนว่า ขณะที่เขามีความหิวกระหาย เขาจะมีสภาพเช่นไร และทบทวนดูตัวเขาเองว่า เขามีจิตเมตตา มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากน้อยเพียงใด และเพื่อให้มุสลิมได้ใช้เวลาหนึ่งเดือนนี้สะสมความดีด้วยการละหมาดตอรอเวียห์ อ่านกุรอาน และทำการซิกรุลลอฮ์ ฝึกจิตใจให้มุ่งสู่อัลลอฮ์ โดยปฏิบัติอิบาดะห์ด้วยความอิคลาส ความบริสุทธิ์ใจ ทำให้จิตใจสงบ การถือศีลอดเป็นหลักประการหนึ่งของหลักอิสลาม ห้า ประการ บุคคลจะไม่เป็นมุสลิมอย่างสมบูรณ์จนกว่าเขาจะยอมรับและปฏิบัติตามบัญญัติประการนี้ ผู้ใดที่ปฏิเสธและไม่ยอมรับว่าการถือศีลอดเป็นหลักของศาสนาอิสลามแล้ว เขาก็สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมมุรตัด แต่ผู้ใดละเลยต่อการถือศีลอดเนื่องจากเกียจคร้าน เขาต้องถูกลงโทษสถานหนัก ไม่มีผู้ใดที่อาจจะหาญฝืนบัญญัติของอัลลอฮ์ พระองค์จะทรงทอดการอีหม่านออกจากหัวใจของเขา และทรงให้เขาพลัดหลงจากหนทางที่ถูกต้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแจ้งแก่บรรดามุสลิมทั้งหลายได้ทราบว่าเป้าหมายของการถือศีลอดในอิสลาม คือการทำให้ผู้ถือศีลอดมีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ มุสลิมจะได้รับบทเรียนจากการถือศีลอดตลอดหนึ่งเดือน จิตใจของมุสลิมได้รับการฝึกหัดในหลายด้าน ฝึกหัดให้รู้จักความอดทน การมีจิตใจฟุ้งซ่าน ทำให้ผู้ถือศีลอดมีจิตเมตตา โอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้ยากจน ขัดสนและผู้ด้อยโอกาส และทำให้บุคคลมีจิตใจเข้มแข็ง หนักแน่นแน่วแน่ มีสมาธิและมีความมั่นคง มุสลิมสามารถยับยั้งชั่งใจไม่รับประทานอาหารและเครื่องดื่ม ทั้งๆที่อาหารนั้นเป็นที่ฮาลาลสำหรับที่จะได้รับประทาน แต่เขาก็ไม่รับประทานเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ เขาได้ละเว้นการกิน การดื่มโดยหวังความเมตตาและความพึงพอใจจากพระองค์ มีความเกรงกลัวการลงโทษเนื่องจากการฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์ และมีความปรารถนาที่จะได้รับความโปรดปรานจากพระองค์ ผู้ที่ถือศีลอดและมีความเข้าใจในเจตนารมณ์การถือศีลอด เขาจะดำรงอยู่กับการทำความดี มีความอดทนต่ออุปสรรคและความทุกข์ยากไม่ตกเป็นทาสแห่งตัณหา วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์